สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ป .5 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของร้อยละและเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะ การที่เขากำหนดเศษส่วนมาให้เช่น4ส่วน100นะคะทำให้อยู่ในรูปของร้อยละได้อย่างไรนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่า4ส่วน100เขียนเป็นร้อยละก็คือร้อยละ4นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึง 4% เพราะว่าเขากำหนดมาในรูปของเศษส่วนแล้วนะคะ แต่สำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะให้มาในรูปของรูปภาพนั่นเองนะคะ ตารางนี้เขาเรียกว่าตารางร้อยค่ะ หมายความว่า ช่องในแนวตั้งนะคะ มีทั้งหมด 10 ช่องค่ะ และช่องในแนวนอนนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ช่องนะคะ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือพื้นที่ในแนวตั้ง 10 ช่องนะคะ คูณด้วยพื้นที่ในแนวนอน 10 ช่องนะคะ 10 คูณ 10 เท่ากับ 100 หน่วยเป็นช่อง จะเห็นได้ว่าในตารางนี้มีทั้งหมด 100 ช่องนะคะ ถ้านักเรียนลองนับดูในแต่ละช่อง ก็จะครบ 100 ช่องพอดีเลยนะคะ ดังนั้นเขาเลยเรียกตารางนี้ว่าตารางร้อยค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าในตาราง 100 ช่องเนี่ย มันมีพื้นที่ที่ถูกระบายไปแล้วล่ะ คุณครูก็จะระบายไปสัก 2 แถวแบบนี้นะคะ พื้นที่ที่ถูกระบายคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของพื้นที่ทั้งหมด ฟังโจทย์ดีๆนะคะ พื้นที่ที่ถูกระบายนะคะ พื้นที่ที่ถูกระบายคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ทั้งหมดคือ 100 ช่องนะคะ พอทคือพื้นที่คุณครูขออนุญาตย่อนะคะ พื้นที่ทั้งหมดคือ 100 ช่อง ส่วนพื้นที่ที่ถูกระบาย พอทระบาย นะคะ มีระบายทั้งหมดกี่ช่องเอ่ย นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ก็คือโดนระบายไปทั้งหมด 20 ช่อง เทคนิคนะคะ มีวิธีในการคิดได้เร็วกว่านั้น ก็คือ ไม่ต้องมาเสียเวลานับทีละช่อง ทีละจุดทีละช่องแบบนี้ นักเรียนดูนะ แนวตั้งมันมี 10 ใช่ไหม แนวนอนมันมี 2 10 คูณ 2 เป็น 20 เห็นไหมคะ ก็จะเป็นจำนวนเท่านี้เลยนะคะ ใช้ได้ในกรณีที่มันถูกระบายเต็มทั้งแถวนะ ทีนี้ต่อค่ะ พื้นที่ที่ถูกระบาย 20 ช่อง พื้นที่ทั้งหมดคือ 100 ช่อง ถ้าเราเอามาเขียนจากข้อมูลนี้นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็คือพื้นที่ ที่ถูกระบายนะคะ ส่วนด้วยพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ที่ถูกระบายคือ 20 ค่ะ ส่วนด้วยพื้นที่ทั้งหมดคือ 100 ดังนั้นเราได้เศษส่วนจากรูปภาพนี้แล้วค่ะนะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 20 ส่วน 100 ค่ะ เมื่อมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้แล้ว นักเรียนก็แปลงค่ะ จากเศษส่วนให้อยู่ในรูปของร้อยละ ร้อยละหมายถึง พื้นที่ส่วนที่ระบายนะคะ ส่วนด้วย 100 ซึ่งตัวนี้ส่วนมันเป็น 100 อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ได้เป็นร้อยละ 20 คำว่าเปอร์เซ็นต์ล่ะ เปอร์เซ็นต์ก็แค่แปลงคำว่าร้อยละออกแล้วใส่เป็นเครื่องหมายค่ะ ก็คือ 20% ดังนั้นจากโจทย์เริ่มต้นที่คุณครูถามนะคะว่าพื้นที่ที่ระบายนะคะ คิดเป็น ร้อยละ เท่าไหร่ ของพื้นที่ทั้งหมด คำตอบคือเท่าไหร่เอ่ย นะคะ ดูโจทย์ดีๆนะ พื้นที่ที่ระบาย คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของพื้นที่ทั้งหมด โจทย์ถามร้อยละ ดังนั้นก็ต้องตอบเป็น ร้อยละ 20 สำหรับข้อนี้นะคะ แต่ถ้าโจทย์ถามใหม่พื้นที่ที่ระบาย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ นะคะ ก็ตอบ 20% นะคะ พื้นที่ที่ระบายคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของพื้นที่ทั้งหมดก็ตอบเป็น 20 ส่วน 100 นะ ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองฝึกที่รูปภาพถัดไปค่ะ รูปภาพถัดไปตารางร้อยเช่นเดิมนะคะ แต่ระบายมากขึ้นนะ แนวตั้ง มีทั้งหมด 10 ช่องใช่ไหมนะคะ โดนระบายไปทั้งหมด 3 แถว ดังนั้นเท่ากับ 30 ช่องแล้วค่ะ 30 ช่องแล้วนะ เนี่ย 3 แถวเนี้ยคือ 30 ช่องแล้วนะคะ และระบายเพิ่มอีก 31 32 33 และ 34 ดังนั้นพื้นที่ที่ระบาย คุณครูก็จะเขียนได้ว่า พื้นที่ที่ระบายเท่ากับ 34 ช่องค่ะ ส่วนด้วยพื้นที่ทั้งหมดมันคือตารางร้อยใช่ไหม ดังนั้นพื้นที่ทั้งหมดมันก็คือ 100 ค่ะ ก็ได้แล้ว เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือ 34 ส่วน 100 และแปลงค่ะ ให้เป็นร้อยละ ร้อยละก็คือจำนวนส่วนด้วย 100 มันเป็นส่วน 100 อยู่แล้วก็คือร้อยละ 34 ค่ะ และถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็ง่ายมากก็แค่ตัดคำว่าร้อยละทิ้งและเขียน 34% จบแล้วค่ะ นะดังนั้นพื้นที่ที่ระบายคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของพื้นที่ทั้งหมดตอบร้อยละ 34 เพราะระบาย 34 ช่อง ในกรณีนี้ใช้ได้ในกรณีที่พื้นที่ทั้งหมดมันเต็ม 100 อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าพื้นที่ไม่ได้เต็ม 100 นักเรียนจะต้องไปปรับเศษส่วนกันนะ ต่อกันถัดไป คราวนี้ระบายในแนวนอนคิดยังไงล่ะ คิดเหมือนเดิมเลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ก็คือ 10 นะคะ ถูกระบายไป 2 แถว 10 คูณ 2 เป็น 20 ค่ะ 20 บวกอีก 21 22 23 24 25 26 แสดงว่าพื้นที่ที่ระบาย เท่ากับ 26 ค่ะ ส่วนด้วยพื้นที่ทั้งหมด เท่ากับ 100 ดังนั้นเขียนเป็นร้อยละค่ะ ได้ร้อยละ 26 เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เป็น 26% จบแล้วนะคะ ไม่ได้ยากเกินไปเลยนะดังนั้นจากจบเนื้อหาคราวนี้นะคะ เนื้อหาตรงนี้แล้วนักเรียนก็ทำใบงานตัวนี้อยู่ในเล่มเอกสารที่คุณครูให้ไปนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน นักเรียนดูตารางร้อยนะคะ เขียนช่องนี้คือเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เขียนเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ และเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์คำว่าหรือนี่ก็คือเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ